ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับของร้านกาแฟชิวๆบนดอยช้างนะครับ ชื่อร้านอาบอนโซพาราไดซ์นะครับ ครับตรงนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ นะฮะสามารถมองวิวขุนเขาได้หมดนะฮะ ครับมีจุดเช็คอินเยอะแยะครับ เพื่อนๆที่มานะฮะมาเชียงรายแล้วขึ้นดอยช้างนะฮะ คุณสามารถไปชมได้หลายอย่างทั้งฟาร์มแกะทั้งสถานที่ที่ไปนั่งชิวๆกินกาแฟเครื่องดื่มนะครับ ครับจุดตรงนี้นะฮะก็จะมีกระโจมเป็นที่พักด้วยครับ นะฮะเป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นร้านกาแฟไปในตัวเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมพาไปชมนะฮะว่ารีสอร์ทของที่นี่เป็นยังไง ร้านกาแฟอาบอนโซพาราไดซ์นะฮะ นอกจากมีอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เป็นพวกกาแฟสดอะไรทำนองนี้นะฮะ บริเวณด้านข้างก็ยังมี รีสอร์ทนะฮะที่พักลักษณะคล้ายๆกับ กระโจมนะฮะทำแบบธรรมชาติธรรมชาติชื่ออารูโตะวิลเลจนะฮะ คล้ายๆหมู่บ้านญี่ปุ่นอะไรทำนองนั้นนะอภิวัฒน์พาเข้าไปชมหน่อยครับ
เชิญครับเชิญครับ แต่เขาเขียนว่าห้ามเข้าผมแอบมามาดูครับมาชมก่อนนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นที่พักนะครับ สร้างคงเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะ ดูสไตล์
ครับ
นะ
นะฮะอันนี้ผมไม่ได้เข้ามาพักนะฮะ
ครับผมมาพักไม่ได้นะครับ
ครับ ก็สวยดีครับ
<laughs> ครับผม เนี่ย
นะฮะ
คงจะมีลูกค้ามาพักเนี่ย
ครับ เป็นกระโจมนะ
ครับผม
มีรอบรอบขอบชิดเป็นไม้ไผ่นะฮะ
ก็
ภายในก็อาจจะมีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย
ก็ก็ดูนะครับคงคงจะอันนี้เป็นร้านอาหารไหมหรือเป็นไงเห็นมีติดอยู่
ที่พักหมดครับเป็นที่พัก
ที่พักหมดเลย
เป็นกระโจม
เป็นกระโจมและกั้นรั้วด้วยนะ
ครับครับเป็นส่วนตัวดีครับ
คล้ายๆเป็นบ้านหลังๆเลยนะ
ครับ ไม่ได้บอกเขาครับไม่ได้ขออนุญาตเขาเข้ามา
เออ นี่อีกสไตล์หนึ่งฮะที่พักอีกสไตล์หนึ่ง
ตรงนี้ไกด์ทัวร์ก็พาพวกเรามานะฮะ เป็นสถานที่ผลิตกาแฟชื่อดังนะฮะกาแฟดอยช้างครับ นะฮะ เมล็ดกาแฟนะครับสดๆที่นำมาตากแดดนะฮะพันธุ์อาบาบริก้านะฮะของ กาแฟดอยช้างนะครับ ส่วนนี้คือโรงงานผลิตนะฮะ จะติดตั้งเครื่องจักรสำหรับผลิตกาแฟของดอยช้างนะครับ นะฮะท่านท่าน ที่มาตรงนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะมาแวะชิมแล้วก็ ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปนะฮะ กาแฟดอยช้างนี่พี่วัดเคยลิ้มรสแล้วใช่ไหมครับ
ครับกาแฟดอยช้างนี่ครับมีตอนนี้วางขายที่สนามบินนะครับ
ครับสนามบินหาดใหญ่ใช่ไหมครับ
หลายๆจุด สนามบินหาดใหญ่ที่เห็นเห็นนะครับที่ผมไปขึ้น
ครับ
หลายจุดที่ที่นั่นนั่นหลาย
หลายจุด ครับ
ครับตรงนี้เรามาของจริงเลยนะฮะตรงโรงงานผลิต
นี่นี่นี่ที่ที่โรงงานผลิตเลยครับผม
ครับ นะฮะเดี๋ยวสักพักนะเราพักเหนื่อยก่อนครับเดี๋ยวจะแวะลองเข้าไปชิมนะกาแฟสดดอยช้างดู ว่าต้นตำรับ original แท้ๆนะฮะกับที่เราทานที่ต่างจังหวัด รสชาติมันต่างกันไหม นะฮะ จุดนั่งชิลนะฮะของโรงงานกาแฟดอยช้างนะครับ นะฮะมีให้นั่งกินกาแฟนะฮะอยู่ชั้นบนนะฮะข้างล่างก็ขายพวกกาแฟนะฮะที่ว่าเป็นถุงเป็นซองนะฮะเพื่อซื้อติดไม้ติดมือกลับไปที่บ้าน นะครับบรรยากาศดีครับ กาแฟสดนะฮะเมล็ดกาแฟสด นะฮะที่วางจำหน่าย นะฮะต้นตำรับ original ดั้งเดิมของกาแฟดอยช้างเลยครับ นะฮะ ส่วน ท่านที่จะ นั่งกินตรงนี้เลยก็ได้นะฮะก็คือสั่งผ่านตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยนะฮะอ่าเนี่ยเขาจะเขียนสั่งกาแฟ order here ตรงนี้เลยครับ พี่ว่าจะ order here ตรงนี้ไหม
ก็คงจะออเดอร์เฮียสักแก้วนะครับผม
สักแก้ว
ทดสอบดูว่ารสชาติ
ครับ
ยังคงเดิมไหมครับ
อ่าส่วนมาก
ก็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 มีแฟรนไชส์มีเป็นเป็นเป็นร้านร้านด้วยนะข้างนอกนะ
ครับ
ก็ตามอำเภอที่หาดใหญ่ที่อำเภอหาดใหญ่
ส่วนมากพี่วัดดื่มประเภทไหน
นอกจากที่สนามบินนะ
เป็นกาแฟรสชาติแบบไหนครับอ่าที่ที่ดื่มดื่มอยู่ประจำ
ดื่มเอสเปรสโซ่เลยนะครับผม
เอสเปรสโซ่นะเข้มๆเลยนะ
ครับผม เข้มเข้มเลยครับผม
อ่าไหนลองไปชมดูครับ นะฮะเขามีเครื่องบดเครื่องอะไรเรียบร้อยหมดครับ
สั่งวันนี้พรุ่งนี้เราจะส่งให้แล้วก็อีกสองสามวัน
นะฮะอันนี้คือเมนูฮะ เมนูกาแฟรสชาติต่างๆนะครับ นะฮะกาแฟดอยช้างครับ ครับตรงนี้ไม่ทราบภาพใครนะ คงจะเป็นผู้ริเริ่มหรืออะไรนะในการปลูกกาแฟที่ดอยช้าง ผมเดานะ ถามพี่วัดกับเหยเจจิ้งหน่อยครับ รสชาติกาแฟช้างนะฮะ original ดั้งเดิมของอดอยช้างเลยนะ หลังจากที่สัมผัส ชิมดูแล้วรสชาติเป็นยังไงครับ
很好吃的咖啡很好。
อ๋อ
อร่อยค่ะก็แปลเป็นไทยก็คือ
ผมแปลเป็นไทยให้ฟังนะฮะ ที่
ดื่มแล้วอร่อยค่ะ
อ่าแปลเป็นไทยไปว่า
อร่อยดีห่วงห่วง
อันนี้คือ
ดื่มแล้วอร่อยดี
อเมอเมอเมริกาโน่
นะฮะ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่ห่วงห่วงอร่อยดี
อ่าที่
ไอ
เจอาจิ้ง อ่าชิมนี่ก็คืออเมริกาโน่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่าพี่วัด
ส่วนอันนี้อันนี้คือคาปูชิโน่
คาปูชิโน่นะ
ครับผมก็ก็ดีครับรสชาติกลมกล่อมมีส่วนผสมกาแฟใส่นมไปนิดนึง
ครับพอกินปุ๊บรู้เลยนะไม่เหมือนเมล็ดกาแฟที่เราเคยกินอ่าทั่วๆไป
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
นะฮะมีความเข้มข้น
ก็ก็ก็มีหลายที่นะที่ที่ที่ผมเคยบอกว่าคือที่สนามบินแล้วก็มันมีมี shop อยู่ด้วยตามอำเภอนะเป็นสีเขียวเขียว
อ๋อครับ
ร้านกาแฟดอยช้าง
อ่ากินแล้วไม่ขมติดคอนะ
เออ
คือคล่องคอดี
ไม่พอดีครับผม
หายง่วงเลยไหมครับพี่วัด
อ๋อหายง่วงเลยครับ เป็นไงก็ชมแล้ว
ครับ สรุปแล้วแต่ว่าที่รู้ๆมาก็คือผมว่ากาแฟเมืองไทยนี่อร่อยกว่าประเทศจีนครับ
เออ ใช่ครับ <laughs>
อาทำ อ่าน้องเคงหน่อยครับ
เป็นคนไม่ทานกาแฟแต่ชิมแล้วก็โอเคนะ
ครับ
โอเค
โอเคดีนะ
ไม่กินกาแฟโอเคค่ะ
อ่าไอตัวนี้คืออะไรครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ผม เย็นอเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่เย็นนะ
อเมริกาโน่เย็นของดอยช้าง
ลองสักอึกครับ
อืม
เป็นยังไงครับรสชาติ
รสชาติโอเคโอเคคล้ายๆโอเลี้ยงบ้านเราอ่ะแต่ว่ามันก็จะดีอ่ะไม่เป็นกาแฟ
อ่า งั้นสรุปให้ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะฮะเปรียบเทียบนะระหว่างกาแฟที่ผลิตจากภาคเหนือของประเทศไทย นะกับกาแฟจากประเทศจีนนะฮะ คิดว่า
กาแฟของไทยดีกว่า
รสชาติ ดีกว่านะ
ค่ะดีกว่า
อ่า รสชาติดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ
อันนี้ผมสัมภาษณ์แล้วเหยจริงๆครับคนไทยบอกว่ากาแฟจากประเทศไทยที่ผลิต อ่าบนดอยแถวเชียงรายนะรสชาติดีกว่า
โอ้ยังว่านี่ผู้หญิงมันก็กินกาแฟไม่เป็นนะเขาไม่รู้เรื่อง
เออ
อาจจะประเทศจีนมันจะอร่อยกว่า
แน่ใจแน่ใจแน่ใจ
อืม แน่นอนนี่
เออ